สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพ์อนาวินนะคะ อิ่มวันนี้เรามีปาร์ตี้อะไรกันคะ
ปาร์ตี้คริสต์มาสครับ
ใช่แล้ว วันนี้เราจะจัดปาร์ตี้คริสต์มาสที่บ้านกันนะคะ นี่แล้วเราก็มีการตกแต่งต้นคริสต์มาสในบ้านกันด้วย
ใช่
ดูสิ
แข็งแรงมากด้วยครับเพื่อนๆ
ถูกใจอิ่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆออกไปดูที่จัดปาร์ตี้คริสต์มาสของเราคืนนี้กันดีกว่านะว่าเป็นยังไงมั่ง ค่ะไปตามพิมพ์ไปกันเลย เราปาร์ตี้คริสต์มาสที่สวนหน้าบ้านนะคะ นี่ตรงหน้าบ้านนี้เลย เดี๋ยวให้พี่อิ่มพาเดินไปดูนะ ก่อนจะไปดูตรงที่จัดปาร์ตี้คริสต์มาสนะ อันนี้เป็นกรงกระต่ายของน้องอิ่มนะคะไปอิ่มพาเพื่อนเข้าไปแอบดูนิดนึง โหน้องๆออกมากันแล้ว น้องๆออกมากันแล้ว น่ารักเนี่ยขอขนมพี่อิ่มทานแน่เลย เอาขนมให้น้องหน่อยเร็ว ไป กรงกระต่ายของอิ่มนะคะ น้องกระต่ายเขาจะกินหญ้าแห้งเป็นอาหารหลักนะ อันนี้เม็ดๆเป็นขนมนะคะ นี่ตอนคืนเขาก็จะนอนในบ้านอันนั้นนะ เป็นบ้านมุงลวด ตอนกลางวันก็ปล่อยให้วิ่งเล่น
ซ่อนอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวนึงอยู่ไหน น้องน้อยอยู่ไหน น้องน้อยอยู่ในกรงเหรอ โอ้โห เห็นพี่อิ่มแล้วออกมาหาเลยอะ นี่แอบดู นี่อันนี้เป็นบ้านเขา นี่ เราก็จะเข้ามาเล่นกับเขาได้นะ ว้าว นี่และอันนี้ก็จะเป็นโซนที่เราจัดปาร์ตี้คริสต์มาสกันคืนนี้นะคะ นี่ มีโต๊ะอาหารนะ ยาวเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนปิ้งย่างบาร์บีคิว นู่น แล้วก็ตรงนู้นมีเต็นท์ด้วยใช่ไหมอิม
ใช่
เอาไว้ให้พิมนั่งเล่นคืนนี้นะ เผื่ออากาศเย็น อิ่มจะได้ไม่หนาว ดีไหม
ดี
ด้านหลังนะเป็นบาร์เครื่องดื่มกับเวทีนะคะ ตอนนี้ลมเย็นอากาศดีมากเลย โอ้โห สบายเลย นี่พี่อิ่มเข้ามานั่งเล่นในเต็นท์เรียบร้อยแล้ว นี่ปาร์ตี้เริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่อิ่มพาเดินไปดูบรรยากาศตอนคืนอีกทีนึงไป ดูซิเปิดไฟแล้วเป็นไงบ้าง
อันนี้ป้าก็เอาเครื่องดื่มออกมาแช่เตรียมพร้อมแล้วนะคะ นี่เราก็เริ่มทานอาหารกันไปเรื่อยๆแล้วนะ เมนูอาหารวันนี้ก็จะมียำมาม่ายำทะเล แล้วก็พวกของทานเล่นนะคะ แล้วก็มีนี่บาร์บีคิว น้องตูนกำลังย่างบาร์บีคิวอยู่เลย บาร์บีคิวอร่อยมากๆเลยนะคะวันนี้ แล้วก็มีนี่ด้วย เป็นสเต็กหมูกับสเต็กไก่นะคะ ย่างโดยเชฟพี่ก๊อฟค่ะ กลิ่นหอมน่าทานสุดๆไปเลยค่ะ และอิ่มก็ขึ้นไปโชว์อูคูเลเล่ด้วยนะ แต่ดูสิ feeling ไม่เหมือนเล่นอูคูเลเล่เลยนะคะ แบบประมาณว่าเปิดคอนเสิร์ตเล่นกีตาร์สายร็อกเลยนะ นี่มีกระโดดกระโดด โอ้โห มันมากสุดๆไปเลยค่ะ ตอนจบมีกระโดดลงเวทีด้วยนะ อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย ปาร์ตี้วันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะ อิ่มก็ enjoy ปาร์ตี้สุดๆเลยนะ แต่ตอนนี้ก็กำลังเล่นเกมกับน้าเอิร์ธอยู่นะ เขาก็เอาถั่วมาใส่ในแก้วแล้วก็ให้น้าเอิร์ธทายนะคะว่าถั่วอยู่แก้วไหน เชื่อไหมว่าน้าเอิร์ธทายไม่ถูกเลยสักครั้งอ่ะ ไม่รู้ว่าแกล้งยอมแพ้หรือว่าพี่อิ่มแอบหยิบถั่วออกมานะ น้าเอิร์ธเลยหาถั่วไม่เจอเลยนะคะนี่ โอ้โห ให้น้าเอิร์ธทายอีกแล้ว นั่น เห็นไหม แม่บอกแล้วน้าเอิร์ธทายหาถั่วไม่เจอเลยสักครั้งพี่อิ่มชนะตลอดเลย โอเค แล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องอิ่มด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย